ทุกคนของชิ้นนี้มันน่ารักมากๆเลย มันคือหมวกโดมินัสนะคะน้องๆที่เป็นสีทองแบบนี้ไม่มีมีได้แล้วเขาแจกเพียงแค่ เจ็ดร้อยห้าสิบ ชิ้นถือว่าโคตรแรงเลยนะคะน้องๆ แต่เตือนไว้ก่อนว่าอนาคตอาจจะมีสิทธิ์ลบนะคะเพราะละเมิดลิขสิทธิ์ของ Roblox เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะ พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมนะคะ แต่ก่อนที่น้องจะไปเล่นพี่แป้งแนะนำเลยนะคะว่าให้เข้ากลุ่มของเขาก่อน เพราะน้องๆนะคะจะได้เหรียญทองนะคะ ที่เราจะได้ของฟรีชิ้นนี้มาค่ะ เดี๋ยวพี่แป้งจะทิ้งลิงก์กลุ่มของเขาไว้ใต้คลิปนี้ให้กับน้องๆนะคะ และน้องๆนะคะ กดตามพี่แป้งแล้วกดเข้าเกมแบบนี้ได้เลยนะคะ มันจะขึ้นว่าน้องๆเนี่ยเข้ากลุ่มแล้วจริงๆ จากนั้นเมื่อน้องๆเข้ามาแล้วให้น้องๆมากดเคลมตรงกล่องหีบตรงนี้นะคะ จะได้มา หนึ่งร้อย เหรียญแบบนี้ เพราะเหรียญเนี่ยสำคัญมากในการที่น้องจะได้ของฟรีหรือโดมินัสนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าต้องใช้เหรียญเท่าไหร่ ซึ่งโดมินัสอันนี้นะคะน้องๆจะต้องมีเหรียญทั้งหมด แปดพัน เหรียญค่ะ และในการที่น้องๆจะสุ่มได้เหรียญนี่คือการที่น้องเนี่ยจะยืน เอ เอฟ เค ไว้ แล้วทุกๆ แปด นาทีนะคะ จะได้ทุก ยี่สิบห้า เหรียญ หากน้องๆนะคะมีเพื่อนอยู่ในแมปนี้ด้วยก็จะคูณไปเรื่อยๆค่ะ ซึ่งบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะนานนะคะน้องๆ ใครที่อยากได้เนี่ยต้องรีบมาทำตั้งแต่ตอนนี้นะคะ